สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องมงคลจักรวาล ในวันนี้เราจะพาทุกท่านมาไขความลับสู่ความมั่งคั่ง และชีวิตที่ดีขึ้น จากโอวาทธรรมอันทรงคุณค่าของหลวงปู่ศิลา สิริจันโท พระเกจิอาจารย์ผู้เปี่ยมด้วยเมตตาและบารมี แห่งวัดพระธาตุหมื่นหิน จังหวัดกาฬสินธุ์ หลวงปู่ศิลา ท่านเป็นที่เคารพศรัทธาอย่างสูงจากพุทธศาสนิกชนทั่วทุกสารทิศ ด้วยวัตรปฏิบัติที่สมถะเรียบง่ายและเสมอต้นเสมอปลาย ท่านมักจะยิ้มแย้ม มอบกำลังใจให้กับลูกศิษย์เสมอ แม้กระทั่งกับสัตว์ต่างๆ ท่านก็ยังเปี่ยมด้วยเมตตา ไม่ถือโกรธเมื่อพวกมันซุกซน คำสอนของท่านนั้นเรียบง่าย แต่แฝงไปด้วยความหมายลึกซึ้ง ที่สามารถนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างมีประสิทธิภาพ และที่สำคัญในวันนี้ หลวงปู่ได้เมตตาบอกลูกศิษย์ในเรื่องสำคัญที่ว่า อยากรวยต้องรู้สองสิ่งที่ต้องอโหสิกรรม และสี่คำที่ห้ามพูด เพื่อเสริมบุญบารมี เปิดทางให้ชีวิต การงาน การเงิน และโชคลาภไหลมาไม่ขาดสาย รวมถึงช่วยให้ผู้ที่เป็นหนี้ได้หมดหนี้สินด้วย เรามาเริ่มต้นกันที่สองสิ่งที่ต้องอโหสิกรรมกันก่อนครับ หลวงปู่ศิลาเน้นย้ำว่าเมื่อทำแล้วชีวิตจะดีขึ้นทันตาเห็น สิ่งแรกคือการขออโหสิกรรมเจ้ากรรมนายเวร หลวงปู่ศิลาท่านได้แบ่งเจ้ากรรมนายเวรออกเป็นสองประเภทใหญ่ๆ คือ สิ่งที่เรามองไม่เห็นไม่ทราบชื่อ และสิ่งที่เรามองเห็นและทราบชื่อ เจ้ากรรมนายเวรเหล่านี้มีทั้งที่ไม่มีชีวิตและมีชีวิต ที่เวียนว่ายตายเกิดกันมานับภพนับชาติ บางภพบางชาติเราอาจจะเป็นผู้กระทำ บางภพเราอาจจะเป็นผู้ถูกกระทำ ซึ่งเป็นการเบียดเบียนซึ่งกันและกันทั้งที่ทราบเรื่องและไม่ทราบเรื่อง ทั้งตั้งใจและไม่ได้ตั้งใจ แม้กระทั่งการทำร้ายบุพการี หลวงปู่บอกว่า เขาเหล่านั้นจะคอยสกัดขัดความสุข ขัดความสำเร็จ ขัดโชคลาภ คอยขัดเราในทุกๆสิ่ง จนกว่าเขาจะพอใจ เขาจึงจะปล่อยให้เราเป็นอิสระ บางทีเจ้ากรรมนายเวรเหล่านี้ก็อาจเป็นดวงวิญญาณ ภูตผีปีศาจต่างๆ ที่ติดตามเรามาโดยไม่ได้ตั้งใจก็มีเช่นกัน ในการขออโหสิกรรมเจ้ากรรมนายเวรนั้น ทุกครั้งที่เราทำบุญ เราจะต้องอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่เจ้ากรรมนายเวร โดยการเอ่ยถึงเจ้ากรรมนายเวรเหล่านั้นแล้ว ท่องคำว่า อิทังสัพพะเวรีนัง โหนตุสุขิตา โหนตุสัพเพเวรี พร้อมกล่าวคำอธิษฐานว่า ขอให้บุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้ทำในครั้งนี้ ส่งต่อไปถึงเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายในทุกภพทุกชาติ ที่ข้าพเจ้าอาจจะได้เคยล่วงเกิน ทั้งตั้งใจและไม่ได้ตั้งใจ ทั้งทราบชื่อและไม่ทราบชื่อ ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายได้โปรดอโหสิกรรม และเมตตารับบุญที่ข้าพเจ้าทำให้นี้ด้วยเถิด นี่คือการปลดเปลื้องภาระกรรมที่ผูกพันเราไว้ ให้ใจเราเป็นอิสระ และเปิดรับสิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตครับ สิ่งต่อไปที่ต้องขออโหสิกรรมคือ การขอขมาบรรพบุรุษ บิดามารดา หรือที่พระพุทธองค์ทรงตรัสว่าเป็นพระอรหันต์ในบ้าน หลวงปู่ศิลาเน้นย้ำว่า การขอขมากรรมท่าน เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตนั้น สามารถทำเมื่อไหร่ก็ได้ หรือในวันสำคัญก็จะยิ่งมีคุณค่ามากยิ่งขึ้น ตั้งแต่เด็กจนโต เราอาจเคยทำให้ท่านเจ็บช้ำน้ำใจ เสียน้ำตา ทั้งตั้งใจและไม่ได้ตั้งใจ การขอขมากรรมบิดามารดาจึงเป็นสิ่งที่ควรทำอย่างยิ่ง สิ่งที่ต้องเตรียมสำหรับการขอขมากรรมบิดามารดามีดังนี้ครับ 1. ดอกมะลิหรือขันธูปเทียนแพขันห้า 2. เงินขวัญถุง โดยเฉพาะเงินที่ได้มาจากน้ำพักน้ำแรงในการทำงาน 3. ผ้าถุง สรง ผ้าขาวม้า หรือเสื้อผ้าชุดใหม่สำหรับท่าน 4. น้ำใส่ภาชนะเพื่อใช้ล้างเท้า ขั้นตอนในการทำพิธีขอขมากรรมพ่อแม่มีดังนี้ครับ อันดับแรก ให้ตั้งจิตอธิษฐานบอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ โดยกล่าวว่า องค์พระพุทธเจ้า ลูกชื่อ บอกชื่อนามสกุลตัวเอง วันนี้ลูกได้ตั้งใจ มาขอขมากรรม มาขออโหสิกรรม ขอพระองค์ จงดลบันดาลให้ลูกทำสิ่งนี้สำเร็จเสร็จสิ้นโดยสมบูรณ์ด้วยเทอญ แล้วนั้นขอเทพยดาเจ้าที่เจ้าทาง พระแม่ธรณี พระแม่คงคา พระแม่พระไพร พระแม่พระเพลิง พ่อซื้อ แม่ซื้อ ให้เป็นพยานโดยกล่าวว่า ในเวลาตอนนี้ ข้าพเจ้าตั้งใจที่จะทำพิธีขอขมา อโหสิกรรมจากคุณพ่อคุณแม่ ขอจงเป็นพยานให้ลูกด้วยเทอญ ต่อไปก็กล่าวบทขอขมากรรม กายกัมมัง วจีกัมมัง มโนกัมมัง สัญจิจจะกัมมัง อสัตบุรุษ กุล บอกชื่อนามสกุลตัวเอง ขอขมากรรมที่ข้าพเจ้าได้เคยประมาทพลาดพลั้งทำผิดมาในชาตินี้ตั้งแต่เกิดจนถึงปัจจุบัน หากนึกได้ว่าเคยทำสิ่งใดไว้ เช่นเคยเถียงท่าน เคยดื้อไม่ฟัง เคยทำร้ายจิตใจท่านเรื่องใดควรบอกให้หมด และกล่าวว่าลูกได้สำนึกแล้วในตอนนี้ ขอให้คุณพ่อและคุณแม่อโหสิกรรมให้ลูกด้วย พร้อมกราบท่านสามครั้ง และทำพิธีล้างเท้าขอขมา ขัดชำระ ล้าง หลังจากเช็ดเท้าท่านแห้งแล้ว ให้นำเท้าท่านมาวางที่ขาเราทั้งสองข้าง แล้วพูดบอกสิ่งต่างๆว่า พระแม่ธรณีเจ้าขา พระแม่คงคาเจ้าขา พระแม่พระไพรเจ้าขา พระแม่พระเพลิงเจ้าขา ลูกมากราบขอขมากรรม และขอนำความดีและกุศลผลบุญในครั้งนี้บอกต่อถึงเทพเทวดาให้รับรู้ ลูกมาตั้งใจมากราบชีวิตใหม่ มาขอโอกาสให้ได้ถึง ซึ่งการทำคุณงามความดีสืบต่อไป
เมื่อกล่าวจบให้นำเท้าของท่านมาประทับที่หัว และมอบมาลัยให้ท่าน สุดท้ายให้ตั้งจิตอธิษฐานถึงพระพุทธเจ้าอีกครั้ง พร้อมกับพูดว่า ลูกชื่อ บอกชื่อนามสกุล ขออนุโมทนาบุญจากพระพุทธเจ้าให้สำเร็จ ลูกขอนำส่วนบุญกุศลส่วนหนึ่ง อุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรที่ติดตามลูกตั้งแต่อดีตชาติปัจจุบันชาติ ให้ท่านได้รับบุญกุศลนี้ด้วยเทอญ สาธุ หลวงปู่ศิลาท่านบอกว่า การที่เราปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ เป็นลูกที่ดีต่อท่าน ก็ถือเป็นสิ่งที่ดีในความรู้สึกของพ่อแม่ แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือการนั่งสมาธิ สวดมนต์ การเจริญภาวนา ชำระจิตใจของตนเองให้ผ่องใส ทำใจให้สบาย การให้อภัยและขอขมานี้คือการเปิดประตูแห่งบุญบารมี และชำระล้างสิ่งขุ่นข้องหมองใจ เพื่อให้ชีวิตของเราเบาขึ้น และพร้อมที่จะรับโชคลาภความสำเร็จเข้ามา ต่อไปเรามาดูกันที่ 4 คำที่ห้ามพูด ถ้าอยากจะรวย หลวงปู่ศิลาท่านได้เมตตาบอกลูกศิษย์ถึงคำต้องห้ามที่ไม่ควรพูด ถ้าอยากจะรวย ท่านกล่าวว่า คนรวยคนจนต่างกันไม่มากนัก แต่ที่แตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดคือการกระทำและโอกาส คนรวยหลายคนก็เคยจนมาก่อน แต่พวกเขามีความมานะพยายาม บางคนพยายามอย่างหนัก แต่ก็ยังไม่รวยสักที ยิ่งทำยิ่งแย่ เมื่อแย่ก็โทษตัวเอง หลวงปู่จึงบอกว่า ประโยคที่เราไม่ควรพูด ยิ่งพูดยิ่งจน ถ้าไม่อยากจนให้ห้ามพูดประโยคเหล่านี้ คำที่หนึ่ง เราไม่ได้มีเงิน หลวงปู่ศิลาบอกว่า หากคุณพูดประโยคนี้บ่อยๆ จิตใต้สำนึกของคุณจะส่งผลให้คุณไม่มีเงินจริงๆ จงอย่าคิดลบกับตัวเอง แต่ให้พูดว่า เรากำลังสร้าง เรากำลังหา เงินกำลังไหลมาหาเรา เพื่อสร้างกำลังใจให้กับตัวเอง ประโยคที่สอง เราไม่ได้เกิดมารวยเหมือนคนอื่น ประโยคนี้เป็นคำพูดของคนที่สิ้นหวังและยอมแพ้ ไม่สู้ ถ้าเราอ่านประวัติของคนรวยหรือเจ้าสัวหลายคน จะเข้าใจว่าพวกเขาเหล่านั้นไม่ได้รวยมาตั้งแต่เกิด แต่ใช้ความมานะพยายามแทบทั้งสิ้น ดังนั้น จงลุกขึ้นสู้ และเชื่อมั่นในความสามารถของตนเอง คำที่สาม ก็เราเป็นคนจน การพูดประโยคนี้ซ้ำๆบ่อยๆ คุณจะได้รับพลังงานด้านลบที่ไม่จบไม่สิ้น เป็นการตัดโอกาสแม้กระทั่งการให้กำลังใจตัวเอง หลวงปู่ศิลาเน้นย้ำว่า เราต้องพูดว่าเราต้องเป็นผู้ที่มีเงินมากมาย เพราะแม้ว่าการคิดอย่างเดียวอาจจะไม่ได้ทำให้เรารวยขึ้นได้ทันที แต่ทุกๆการกระทำมีต้นกำเนิดมาจากความคิดแทบทั้งสิ้น คำที่สี่ ชาตินี้ไม่มีทางเป็นคนรวยกับเขาหรอก หลวงปู่ศิลาห้ามพูดประโยคนี้อย่างยิ่ง เพราะมันเป็นประโยคที่แช่งตัวเองทางอ้อม คนเราเกิดมามีหนึ่งหนชีวิต ไม่รู้เลยว่าจะได้เกิดมาอีกหรือไม่ ต้นทุนชีวิตของเราทุกคนเหมือนกันคือ ยังมีลมหายใจ จงเปลี่ยนมาพูดคำว่า ฉันจะต้องมีเงินในไม่ช้านี้ หลวงปู่ศิลายังได้กล่าวเป็นภาษาอีสานที่น่าสนใจว่า อย่าว่าเจ้าของจน เดี๋ยวสิได้จนอีหลี ให้บอกว่า กับขอมีแล้วก็มีกิน อย่าจมในสิ่งที่บ่ดี ชีวิตตกต่ำ ชีวิตบ่ดี เดี๋ยวมันสิเฮ็ดให้จิตใจเฮาไปทางนั้น เดี๋ยวก็ได้แบบนั้นตลอดไป เว้าฮอดความหวังที่สิพาเฮาไปหาสิ่งนั้น เอาใจเฮาไปจดจ่อกับสิ่งตรงข้าม ให้กำลังใจเจ้าของไปเฮ็ดงานอยู่ทางใดก็แล้วแต่ หาเวลาว่างคิดในสิ่งที่ดี ทำสมาธิบำรุงจิตใจของเราแม้กระทั่ง1 นาทีก็ยังดี อย่าให้มันครอบงำชีวิตเรานาน อย่าไปจมอยู่กับสิ่งที่ทำให้เราเศร้า ทุกคนมีเรื่องไม่ได้ดั่งใจเป็นเรื่องธรรมดา ไม่มีใครหลีกเลี่ยงได้ เมื่อยมาก เมื่อยน้อยก็ต้องเมื่อยกันทุกคน เทวดาเพิ่นรู้ว่ามนุษย์ต้องเป็นจังซี่ ดังนั้น หากคุณอยากจะรวย อยากจะมั่งมี ก็ไม่ควรพูดประโยคเหล่านั้นซ้ำๆ เพื่อบั่นทอนจิตใจของตัวเอง คุณจะต้องสร้างกำลังใจให้ตัวเอง พูดในสิ่งที่ดีและเสริมบารมีให้กับตัวเองด้วยการทำบุญ รักษาศีล พยายามมองโลกในทางธรรมะ แล้วทุกสิ่งที่คุณปรารถนาจะเข้ามาหาคุณเอง หลวงปู่ศิลา ท่านสอนให้เราคิดดี ทำดี พูดดี และหมั่นหา หมั่นทำ หมั่นทาน ซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญของการสร้างบารมี และการมีชีวิตที่เจริญรุ่งเรือง ท่านยังเมตตาให้คาถาพลิกชีวิตคือ มะอะอุ นะโม วิมุตตานัง นะโม วิมุตติยา ราหุ สุริยันจันทัง ปรามุจจสุ ให้สวด 3 หรือ 9 จบ เพื่อเสริมพลังบวกและป้องกันอุปสรรคในชีวิต จากคำสอนของหลวงปู่ศิลา เราจะเห็นว่าการจะพลิกฟื้นชีวิตให้ดีขึ้นและมั่งคั่งนั้นไม่ได้มาจากโชคลาภเพียงอย่างเดียว แต่เกิดจากการปรับเปลี่ยนทั้งภายในจิตใจและการกระทำของเรา การอโหสิกรรมเจ้ากรรมนายเวรและขอขมาบุพการี คือการปลดปล่อยพันธนาการทางกรรมเก่า ส่วนการละเว้นคำพูดเชิงลบ และหันมาใช้คำพูดที่สร้างกำลังใจ คือการสร้างพลังบวกให้กับจิตใต้สำนึก เมื่อใจเราสงบ คิดดี พูดดี ทำดี บุญบารมีก็จะส่งผลให้ทุกสิ่งที่เราปรารถนาสำเร็จลุล่วงไปได้ ขออำนาจบารมีแห่งหลวงปู่ศิลา สิริจันโท จงคุ้มครองทุกท่านให้แคล้วคลาดปลอดภัย พลิกชะตาชีวิตจากร้ายกลายเป็นดี ประสบแต่ความสุข ความเจริญด้วยทรัพย์ สุขภาพแข็งแรงกันทั่วหน้า สาธุ สาธุ สาธุ